สวัสดีครับพี่น้อง นี่เลยสะระแหน่กำละ 10 บาท เอามาเฮ็ดหยัง บ่ได้มาเฮ็ดกับข้าวครับ แต่ว่าก็จ่งไว้อยู่นะครับ เด็ดใบมันออก เหลือใบแช่ตู้เย็นไว้ ไว้ใส่แจ่วใส่ลาบครับผม เตรียมดินไว้เรียบร้อยแล้วครับ เฮาเหลือไว้แต่ก้านกับกิ่งมันเนาะ กิ่งก้านมันไว้ได้สักลงดิน ปักลงดินครับผม เตรียมไม้ไว้หน่อยหนึ่ง เสียบลงไปประมาณ 1 ใน 3 นะครับ เสียบลงเลิกก็ดีคือกันครับผม แต่ว่าผมก็บ่ได้ ประมาณครึ่งหนึ่งอะไปครับนะ ครึ่งหนึ่งของความยาวนะครับ แต่บางคนก็บอกว่าเสียบลงไป 1 ใน 3 อะเนาะ 1 ใน 3 ของความยาวกิ่งปักชำนะครับ ประมาณนั้นแหละ คือหนายากแท้ <laughs> นี่แหละครับ ช่วงเนี้ย ปกติแล้วผมทุกปีนะครับ หมอวัดให้เบิ่งละ หมอวัดให้เบิ่งละ ปกติทุกปีเนี่ยผมสิปักชำตั้งแต่เดือนพุ้นเด้ พฤศจิกา ธันวานะครับ นี่เดือนมกราปี 68 แล้วนี่ ก็ชำได้ตลอดปีนะครับเนาะ แต่ว่าช่วงอากาศหนาวๆ ผักมันสิติดง่ายหน่อยหนึ่งครับเนาะ ผักมันสิติดง่ายหน่อยหนึ่ง ก็เลยอาศัยช่วงนี้ในการปลูกผัก ยิ่งปักชำนี่ต้องอากาศเย็นๆ นี่ได้การเลยครับผม ในคลิปนี้ผมเริ่มเฮ็ดวันที่ 26 เด้ครับ 26 มกราคม 2568 นะครับ เฮ็ดจั่งใดต่อบัดนี้ นี่ครับผม ใส่ถุงหูหิ้วนะครับ มัดปากไว้พร้อม เพื่อให้ความชุ่มชื้นนะครับ หนึ่งแหละ บ่ต้องรดน้ำ บ่ต้องรดน้ำบ่อยครับผม สองแหละนะครับ ลดการคายน้ำของใบสะระแหน่นะครับ ของใบผักที่เฮาปักชำนะ เปิดมายามใดก็ใบสิสดใสตลอดเวลาครับผม ลืมบอกครับผม การเลือกกิ่งปักชำนี่ต้องเลือกกิ่งที่มันสดๆ นะครับ ที่มันแข็งแรงนะครับ ใบบ่เหี่ยวเด้อ เลือกใบเหี่ยวก็ได้ครับ แต่ว่าเด็ดใบมันออก เนี่ย กิ่งนี้ใบเหี่ยวครับผม แต่ว่าก็ปักลงไปคือเก่าแหละ เดี๋ยวนี่ เพิ่นกำลังเอามาโชว์ นี่ ต้องใบแบบนี้ครับ เพราะว่าเวลาผมเอาถุงคลุม เดี๋ยวใบที่มันเหี่ยวมันก็ฟื้นกลับคืนมาคือเก่าครับ ในกรณีที่บ่เอาถุงคลุมนะครับ กรุณาเลือกเอา ควรสิเอากิ่งที่ใบมันสดชื่นสดชื่นนะครับ ใบบ่เหี่ยว อันไหนเหี่ยวก็ตัดออกนะ เพราะว่ามันสิได้ฟื้นโตไวนะครับ ถ้าเลือกใบเหี่ยวๆ แล้วบ่ใส่ถุงคลุมนะครับ ใบก็สิเหลือง แล้วก็สิหล่นไปเองนะครับ บอกเลยว่าถ้าผมใส่ถุงคลุมเนี่ย ใส่วิธีการถุงคลุมนะครับ ใบสิบ่เหี่ยว แล้วก็สิบ่เหลืองนะครับผม อันนี้สิมียอดแตกนำข้างครับผม ก็สิ เดี๋ยวพอสักระยะหนึ่ง เดี๋ยวมันก็สิแตกมาเป็นใบใหญ่นะครับ มาเบิ่งกันนี่นะครับผม มื้อนี้ที่ผมลงเสียงอยู่นี่ก็วันที่ 28 แล้ว น่าสิได้ 2 มื้อแล้วครับ ตอนปักในวันที่ 26 นะครับ มาลงเสียงมาพากย์เสียงในวันที่ 28 ถุงคลุมแล้วก็อย่าไปตากแดดละ ไว้ในที่ร่มครับ ไว้ใต้หลังคาบ้านนี่แหละนะครับ สักอาทิตย์หนึ่งครับผม สักอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวรากมันก็แตกแล้ว เดี๋ยวครบอาทิตย์หนึ่ง สักวันที่